คลิปนี้สำหรับคุณที่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารกรุงเทพนะคะ หากต้องการใช้ statement อย่างเร่งด่วนโดยไม่สะดวกไปติดต่อหน้าเคาน์เตอร์แบงก์โดยตรง และแถมยังประหยัดเงิน 100 บาทสำหรับ statement 6เดือนนะคะ และ 200 บาทสำหรับ statement 1 ปีที่ปุณทราบมาเนาะเพราะว่าเคยใช้บริการอยู่เนืองๆนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะแบงก์อื่นอ่ะเขาสามารถขอ statement ผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้อย่างกสิกรแบงก์ไทยพาณิชย์แบงก์หรือว่ากรุงไทยนะที่ปุณทราบ แล้วเคยใช้บริการอยู่บ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวของธนาคารกรุงเทพเองอ่ะเขาไม่สามารถทำรายการผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้เลยจำเป็นต้องใช้ อินเทอร์เน็ตบัวหลวง iBanking แล้ว login จากเครื่อง PC เท่านั้นในการ ขอ statement นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปริ้นเอกสารกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยการที่หาอะไรบนโลกใบนี้ก็ได้ด้วยเว็บ Google นะจ๊ะ คุณก็จะใช้ keyword ที่ว่าธนาคารกรุงเทพเราก็มองหา บัวหลวง iBanking จากหน้าค้นหาจากหน้า Google ได้เลย ก็จะเจอหน้านี้นะคะ เป็นหน้าเว็บของแบงก์ธนาคารกรุงเทพเลย บัวหลวง iBanking นะคะ เข้าสู่ระบบ มาเจอหน้านี้นะจ๊ะ เราก็จะเห็นช่องบัวหลวง iBanking เช่นกันนะคะ ช่องมันจะมีเป็น2ช่อง เราไอ้ด้านบนเราก็ใส่ user ID ส่วนด้านล่างเราก็ใส่ password นะคะ เหมือนกับการ login ใช้งานแอปพลิเคชันทั่วไปบนโลกออนไลน์เลย นะคะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กด ไปต่อได้เลยเข้าสู่ระบบด้านล่างนะคะ ตัวนี้ปุณแนะนำให้ถ้าอย่างคนไม่ได้ใช้ บัตร ATM หรือว่าไม่ได้เคยใช้อินเทอร์ไอบัวหลวง iBanking ตัวนี้แนะนำให้ไปติดต่อแบงค์ได้เลยนะคะ เพื่อ เราไปขอ ไอตัว user ID กับ password สำหรับแบงค์และแบงค์เขาก็จะขอไอ้บัตรประชาชนเราพร้อมกับ book แบงค์ตัวจริงนะคะ ไม่ต้องถ่ายเอกสารไป เรา login มาแล้วนะจ๊ะ จะเจอหน้านี้ เนาะสังเกตด้านล่างตรงนี้จะเป็นเลขที่บัญชีนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเราก็จะเจอหน้านี้ตัวเลขด้านล่างประมาณนี้สังเกตท้ายสุดเลย statement เรียกย้อนหลังได้ 6 เดือนเนาะแล้วก็ ประมาณการว่า 6 เดือนเริ่มจากเดือนไหนนะเดือนปัจจุบันเนาะแล้วก็ติ๊กเลือกตกลง ก็จะมาหน้านี้นะคะปึ๊ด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  เป็น statement แล้วก็ทำการปริ้นเอกสารได้เลยปริ้นหรือดาวน์โหลดได้นะคะ แต่ปุณแนะนำให้ปริ้นจากหน้าเว็บเนาะเพราะว่าเวลาเราดาวน์โหลดเข้า Excel อ่ะเขาจะเป็นไฟล์ CSV อ่ะซึ่งเราต้องมาจัดหน้ากระดาษใหม่ และก็ไม่ได้หัวแบบหัวโลโก้แบงก์ของธนาคารด้วยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นตัวอย่าง CSV ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดจากบัวหลวง iBanking และนี่ก็เป็นตัวอย่างเอกสารที่ปริ้นจากหน้าเว็บโดยไม่ต้องดาวน์โหลด ย้ำนะคะสำหรับ Password ID นะคะสำคัญมาก ๆ ที่แบงค์ให้มาสามารถ อยู่ได้ 3 วันนะคะ คุณต้อง log in เข้าระบบภายใน 3 วัน หากไม่ได้ log in เข้าระบบภายใน 3 วัน คุณต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่หน้าเคาน์เตอร์แบงค์ใหม่นะจ๊ะ สุดท้ายและท้ายสุดนะจ๊ะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ปุณฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า